Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
เอา
เออให้พันโต้งจับกันได้
ต้องต้องต้องพยุงไว้นะครับผม
เอา
เรียบร้อยแล้วครับผม สวัสดีครับ
อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นครับผม วันนี้มีกิจกรรมอะไรครับคนรัก
วันนี้นะครับผมมี FC ใจดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับผม อยากจะเลี้ยงน้องช้างนะครับ ในงานคล้ายวันเกิดของ พี่เก๋นะครับผม นะครับ FC ช่องพังคำหมื่นเนาะ
ครับผม
ครับผม วันนี้เราก็ได้นำกล้วยนะครับนี่กล้วยแล้วก็ เค้กนะครับตามจุดประสงค์ของพี่ FC นะครับผม นะครับ วันนี้ก็จะให้ น้องช้าง กินกล้วยเนาะ
กินกล้วยแล้วก็เป่าเค้กครับ
คืออันดับแรกเราจะทำยังไงก่อน
จะให้น้องช้าง เป่าเค้กก่อนครับ
เป่าเค้กก่อน
ครับ
เอาคือเราจะมาอวยพรวันเกิดให้ พี่เก๋ FC ที่น่ารักของพวกเราก่อนนะครับผม แล้วก็จะมาร้องเพลง วันเกิดเนาะ
ครับ
ครับ Happy Birthday ให้ให้พี่ๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็เอาเริ่มเลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวให้ควานหลายครับผู้นำครับผู้นำ
จุดจุดเลยครับ
นะครับอ่า
จุดจุดจุดกันบ่
เอา
โอเคกันบ่
โอเคกันครับ
โอเคกัน
เอาจุดเทียนเลยเนาะจุดเทียนเลย
ร้องก่อนครับแล้วค่อยเป่าทีหลังนะครับ
จุดเลยเนาะ
ครับ
จุดเลย
แล้วก็ เอาเก้าเล่มเนาะเทียนเนาะ
เอามาไทยเขาเบิ่งไกล
มาดูครับผม
ควันลอยนี่เป็นอะไรครับมันทำไมมือสั่นๆครับ
ไฟแรงครับ
ไฟแรงหรือมือเลยสั่น
ลม
ลมมากครับ ลมแรงครับผม
จุดเดียวเนาะ
คือตรงนี้ก็อยู่ในที่โล่งนะครับบางทีก็จะติดบ้างไม่ติดบ้างก็อย่าว่ากันนะครับผม
ค้อนมือครับ
เอาเอาให้
ไหนครับ
ก็
ไม่ต้องจู
ให้
เอาเอาตัวนี้มาก
ดเอาเลยไหมพี่กดเอาเลยไหม กดแก๊สเอาในเทียนเลยไหม
คนหลักโจ
บางลมเนี่ยคนเลย นี่ก็เอา เทียนเก้าเล่มครับผม
เก้าหน้าเก้าหลังครับผม
ครับผม
เก้าค้ำเก้าคูณเก้าดีสิบดี
นะครับ เอาคือ
เก้าโศกเก้ามัน
อาจุดหมดแล้วครับเอา
ครับจุดหมดแล้วครับผม
แต่ว่าลมเนาะ
เดี๋ยวก็เราก็จะมาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับพี่ๆนะครับผม
จุดไหนนี่
จุดอีกเนาะ
จุดจุดหมดเลยกำลังกำลังนิ่ง
ช่วยกันช่วยกันครับ
ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ฮ้อนมือนะครับ
อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งจะดีแล้วครับเมื่อเมื่อกี้จะดีแล้วครับ
อีกหนึ่งครับ มันมันฮ้อนไม่แห้งหรอกครับ
อ่าเรียบร้อยครับ
ครับอ่ะ
อ้าวติดแล้วครับ
อ้าวติดแล้วนะครับผม
อ้าววันทูคอ
อ้าว
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday น้องส้มร้องด้วยครับ
Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you สุดยอดเลยอยากร้องเพลงด้วยครับ
Happy Birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you
อ้าวพลักอวยพรให้พี่
เดี๋ยวเรา
เอฟ ซี นะครับผม
จะให้ช้างเป่านะครับทีนี้นะครับก็
แล้วไปอวยพร
ฝาก ถึงพี่เก๋นะครับผม ก็ขอให้พี่เก๋ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เป็นร่มโพล่มไทรให้ ทั้งครอบครัวนะครับทั้งชาวช้างทุกท่านนะครับผม ก็ฝากขอบคุณมากๆนะครับขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับพี่ขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวเราจะให้
เป่าให้
จับให้
น้องโบเนาะ
ครับให้น้อง
ครับน้องโบเป่านะครับผม
มันเป่าว่าดาวปากเจ้า
ปล่อยปล่อย ปล่อยเลยปล่อยเลยอ่าปล่อยเลยปล่อยปล่อย
อ่า อ่าเป่าเป่า
ปล่อยปล่อยปล่อยลงมาปล่อยลง
อ่า
เป่า
มาเออให้ควันโต้งจับกันเลย
ต้องต้องต้องพยุงไว้นะครับผม
อ่า เอาเอาเอ้
เอ
เอ้
ย
อเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับขอให้ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีและตลอดไปครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไปเพื่อน
ภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อวยพร
ครับ
เดี๋ยวเอาเช็คไว้นะครับแล้ว
พ่อลอยครับ
ครับผม
บอก เอฟ ซี นะครับผม
ครับ
อวยพรให้พี่พี่ เอฟ ซี หน่อยครับผม
ครับผมก็ขอให้พี่เก๋ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ให้ร่ำรวยเงินทองครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ อ่ะ
ครับ
กินกล้วยครับผม
ต่อไปกินกล้วยครับ
ต่อไปเค้กช้างครับผม
ต่อไปก็ คือเป็นการป้อนนะครับผม
ครับบอลน้องช้างครับผม
เยี่ยม
นี่นะครับ
อ่าขอบ
อันนี้
จ้าจ้าสวยๆโบ
คล้ายวันเกิดคุณพี่
สุขายวันเกิดพี่เก๋นะครับขอให้พี่เก๋มีความสุขความเจริญนะครับมีกล้วยให้น้องช้างแล้วนะครับ
จากกัน
ทำงานทำอะไรกิจการอะไรก็ขอให้เป็นเรื่องกล้วยๆนะครับ ให้โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาสุขภาพสมบูรณ์นะครับ
บอกว่ายังที่ท่านนี้
มันงานวันเสียได้คือดีเลยไม่ถึงสาม
ผมเห็นน้ำนี้ผมผมมาใส่นี้ได้ ครับคือกล้วยนี่เราก็จะให้ช้างสามเชือกนี้กินส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งให้ช้างที่อยู่ที่บ้านนะครับ นี่ให้สาวๆอวบของเราได้กินก่อนนะครับผม
เราจะป้อนลิงด้วยนะครับ ลิง แม่นเด้อวะ
ป้อนไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
จับ
นำผมมาดูเด้อ
น้องส้มนี่น่ารักมากนะครับผม แต่ควานนี่เป็นยังไงครับน่ารักหรือเปล่าครับควานตะ
น่ารักครับ
น่ารักเหมือนกันนะครับผม
จีเจ้าของช่องกินไม่ทันเลยครับ
เจ๊ทำไมยืนนิ่งจังเลยครับ
เคี้ยวไม่ทันครับผม
ช้างตัวข้างบนหิวไหมครับ
ดูครับเคี้ยวไม่ทันแล้วครับ
โอ้โห ช้างตัวผู้
ใจสวยแน่เด้อใจสวยแน่เด้อเสียงไงเสียงไง
เสียงครับ
เอา
ทั้งมือเลยวะ
เสียงมีหน่อยก็ต้องมือหน่อย
โอ้อร่อยมากนะครับ ดูการกินของช้างนะครับผม เจ๊หมื่นเจ๊หมื่นป้อนเข้าปากเลยนะครับ
ไอ้ผมป้อนเรื่อยๆไปเลย
ช้างที่สมบูรณ์และอ้วนมากนะครับ
เมื่อกี้มาตอนกันตอนนี้เลย เค้กเอาเค้กมาแบ่งควานกินเลยครับ
ไอ้ครับผมอยากท่านาที่ช่างไหมครับ
บอบอท่าครับกินอย่าอย่าไปทำครับ
ผมไม่ได้
ทำแบบสวยๆนะครับ
มาปาดเลยครับที่เราปาดกินเลยครับ
มีดบางๆ
เอาเอากล่องเอากล่องคนลอยไปเอากล่องมาปาดก็ได้ครับคนลอย
เออมาไอ้กล้องตัวนั้นอ่ะ
กล่องกระดาษ
เลยก็มาปาดเลย
ครับ
นะครับสุขสันต์วันเกิด พี่เก๋นะครับ
สี่สิบเก้าปีนะครับผม
สวย
มากนะครับ
เอ้ยจำจำตัวเด่นตั้งแต่ปีหน้าจะห้าสิบแน่นอน
ครับปีหน้านี่ห้าสิบแน่นอนครับ
เฮ้ยเสียงดิ้งเสียงสั่น ดิ้ง
กดตั้งครับจัดเลยครับ
จัดเลยครับผม
เอาคนรักมืออาชีพครับแบ่งนะครับแบ่งใส่ฝากล่อง
เออตัวนั้นตรงดีเออนี่ตัวนี้เลย
เดี๋ยวเค้กก็จะแบ่งให้ควานเลยนะคะ
นี่เป็นชามครับ
เราไม่แถมเขาคือว่าแถมชามมาหน่อย
ปกติ
ก็ต้องแถมมัน
เขาสิมีไอ้นี่บ่แม่น
จานหน่อยปะ
บ่ไอ้มีไอ้ของตัด
บ่เออเป็นมีดหน่อยนะ
มาแล้ว
เอานี่ตัดเลยครับบ้านนอกบ้านนอก
ลูกทุ่งมีดอันนี้
ลูกทุ่งนะครับผมลูกทุ่งนะครับ
มีดเละๆเขาตัดจริง
กลาง
กลางก่อนนะครับ
กี่คนครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดคนครับจัดไปเลยครับให้เท่าๆกันครับคนละ
อันนี้มันไม่ถึง
นี่ก็เค้กสามปอนด์ครับจัดให้ จัมโบ้เลยครับ
เอา
งวดนี้น่าจะมีสี่เก้านะครับ
<laughs>
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ครับผมร่ำรวยนะครับผม
เท่าไหร่ครับ กี่คนครับ
อย่าเจ็บอย่าจนครับสิบเอ็ดครับไม่เป็นไรครับแบ่งกินก็ได้ครับ
เออ นั่นแหละ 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 ถูกต้อง
คนหนึ่งว่าบ่กินกับคน
นี่นะครับ
ครับ
หนึ่งคนว่า
ไม่
ผมชอบอันมีตานะครับ ดอกไม้ด้วยนะครับ
ผมนี่ ผมนี่เรียนมานะครับผม
อ๋อ
การอ่า
จบหรือเปล่าครับเรียนเนี่ย
ไม่ครับ
ผมเอกเอาน้องช่างกินเรื่อยๆเลยน้องเมฆ
น้องช่าง
เออน้องช่างน้องช่าง กินทีละหน่วยตรงหน่วยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือเหลืออีกแบ่งกัน
เอา เอาลองช่างกินเรื่อย มันกินบ่หอดเต้าผีดาวนะ
นี่นะครับ
ๆนี่เอาผีดาวก็บ่กินเหรอ
อันตัวเดียว หมื่น
ไม่หนัง
เท่าไหร่ครับนี่หนึ่งสอง
โอ้โห
อ่า
สาม
หัวเนา
สี่ ห้า หก
หัวเนาเนาะ
เจ็ด
ตัวนะ
แปด มีแค่แปดเองครับ
เอาแปลกไม่เป็นไรครับแบ่งกินได้ครับเดี๋ยวผมเสียสละให้ก็ได้ครับ
แบ่งครับผมแบ่งกันได้ครับ
ครับ
มันน้องวิ่งมัน
เดี๋ยวกินได้กินกับคนเอกก็ได้
อีกอีกอีก
ก็ตัดอีกอีกครับ
ครึ่งกลางอีกครึ่งกลางอีก
ไม่ไม่ ครึ่งกลางอีกนะครับ
แม่แม่แม่
ครึ่งกลางจัด
เออ จัดไปเลยครับท่าน
คนเล็กก็กินเล็กคนรักคนใหญ่จอยจะเอาเยอะทำไมครับ
ถอย
ไม่ครับผมคนคนตัวเล็กต้องกินกินเยอะนะครับ
ถอย คุณถอย
ความรักแต่ก่อนเขากินไม่ได้นะครับ ผิดสมบูรณ์
โอเค
วันนี้ก็กินไม่ได้ครับกำลัง
กินสบูนนะครับ
อืม
เอาเสียบมาเลยครับ
เบิ้ลถุง
แซ่บว่าแซ่บ
ให้ให้ผมเสียบเลยเลยครับ
ควานเอกไม่เอาใช่ไหมครับ
โอ้ยครับ
ควานเอกกลัวเป็นเบาหวานนะครับ
กันมีครับเป็นว่าเพิ่นบอกเพิ่นว่าเพิ่นให้ผม
ก็จะแบ่งเค้กแล้วนะคะ
เอาเสียงหน่อยเร็วแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บ แซ่บแห้งบ่
ครับ
แซ่บแห้งบ่สม
เอาชิ้นครับ
อา
นี่
เอาให้
ปากก่อน
นะคะ
เออมันนอนอยู่แหละ
ควานข้างบนเลยครับ
คุณ
ก็แบ่งเค้กกันนะคะ
เอาเอา
จะมีครับกับนี่หอมลงมือ
ควานกินเค้กช้างกินกล้วยนะ
เอาเอาบนก่อนเร็ว
ถอย
คะ
ถอย
เอาบนก่อน
ปลาลอยนี่ไม่ต้องใส่อะไรนะครับผม
ขอขอบ ขอบคุณเอฟ ซีนะคะพี่เก๋นะคะ
ปลาลอยครับ ไม่ไม่ต้องใส่อะไรเลยครับเอา
มันจะไม่
ขอให้
เอามือมือครับ
หกแล้วครับ
มีอายุมั่นขวัญ
มือวางครับ
ไม่ละ
ยืน นึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา
มันจะหกครับผม
โอ้ย
นะคะ
อย่าเอาน้ำลายมาใส่ผมสิคะ
ผมกินคำว่า เอฟ ซี
ข้างบนได้บทยังครับ
ยังครับ
นี่ครับ
ยังครับ
นี่นะคะ
ได้แล้วครับผม
อู้ก็เลย
ผมได้แล้วนะครับ
ยื้อเลย
รักษาเท่าชีวิตครับ
กิ๊กว่ากิ๊กว่าตาย อันนี้ของผมนะครับ ผมได้แล้วนะครับผมครับ
ตักเลยครับ
นี่นะคะของความรัก
สบายเลยนะครับ
ครบครบคนยังนี่
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวนะครับ
คิวใครครับ
เดี๋ยวตักตื่มอีกนะครับ
อร่อยครับ
ของใครบ้างครับ
ก็ตักให้
จังหวะ จังหวะ
พี่นางด้วยครับ
อ่าถอย
ไม่ครับ เดี๋ยว
เขาต้องปาดอีกได้นี่แน่นอน
ปาดีไหมครับ
เมฆ
หนึ่ง
เมฆ
นี่ได้ละเลข
เมฆกันบ้าง
ครบยังครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สองสามสี่
เปิดแฟนคุณกินไหมครับ
แฟนคุณแฟนคุณต้อง
เดี๋ยวตรงไอเดี๋ยว
กินไม่ได้ครับมันติด
ต้องพาอีกครับ
ผมเอาไอ้นี่ไปตัดให้กับ
โอเค
นั่นนะครับ
โอเคเอาไปแบ่ง
ไป
ได้เลย
กันได้ครับ
เลยครับผม โอเคนะครับ
ครับผม
เอาความตัก
ถือไม่ได้ไหมคะความรัก
ครับ
เอาคนละพี่ต้องไหม
โอ้
เดี๋ยวผมจะเอาไปให้อ่า
สุดท้าย ขี่ไรว่าดุเอา
แฟนของควานหลอยนะครับ เพราะว่า
ไม่ต้องไม่ต้อง
ก็ไอครับ
อืม
ดูครับ
โอ้โหคนสุดท้ายนะครับ
ดูครับแฟนเขานอนรออยู่นะครับผม แต่เขากินแล้วเขาดูดมือด้วยนะ
สาธ
นี่นะ
ครับ
ุ
คะ
ขอให้ FC น่ารักไปอย่างนี้ไปนานๆนะครับ อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวย ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เด้อ ให้ควานช้างถูกด้วยเด้อ
กันลักเอาแล้วครับกันลัก
อือหืออร่อยมากครับ
กระเทเด็บ
ขอโทษครับ
เฮ้ย
อร่อยมากเลยนะค้ะ
โอ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า
ให้กินครับคนรักให้กินครับคุณเรียกรู้ไหมครับ
ใจนะครับ
อร่อยมาก ๆ เลยครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ FC มากๆนะครับผม FC พี่กีและขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีและตลอดไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่อง พัง คำหมื่น ด้วยนะครับผม และช่องกลุ่มช้างบ้านตราดทุกๆช่องเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครั บ